ดีด้วย
ขึ้นหนังได้เนาะ
ทำ อันนั้นไม่เห็นบอกจิเดียวไปอย่างกับไปจันทร์ แล้วสิบ่ได้กิน ให้ให้ทุเรียนนะ อร่อยไหม กราบผมผมเด้อเชฟหน่อย บำรุงดีแท้ มามามาพี่น้อง แซ่บแซ่บทุกเมนู ร้านอึ่งเป๊าะออมสิน คำเขื่อนแก้ว ยโสธร การันตีได้นะครับร้านนี้ ราคาของเพิ่นครับ แทมแทมสวัสดีครับวันนี้ครัวลุงต่ายยงกระต่าย พามากินลาบต้มซุปหางวัว ออมสินอึ่งเป๊าะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี จุ่มว่าต้นหน่อยๆไป ไปเพื่อมูเขา แดดบ่ เอานี่ก็ได้ นั่งรถนั่งรถ
อยู่
อึ่งเป๊าะพี่น้องอึ่งเป๊าะเด้อนี่อึ่งเป๊าะ
อิหยัง โอ้อึ่งโปะ
นี่แหละเขาเรียกอึ่งเป๊าะ
บ่
ใส่ใส่ขมพัน ย่าง จิ้มกระเจียวขมขม อืม ยกคนย้อนหอนเพิ่น เนี่ยอึ่งเป๊าะ ต้องใส่มาพันมาพัน
อืมเอาลูกไปเดียว
อืมเอา เอาเดียว
อืม
ช่วยนะ
บินเดี่ยว บินเดี่ยวเดียวมือหนึ่ง
เริ่มทิพย์เราพี่กัน
อืมชิมให้กันละเออ
แซ่บ บำรุงดีแท้เลย ไง ได้กินบ่
อืม
เจ็บหน่อย เจ็บหน่อยก็บ่เคยกินเลย อืมเบิ่นน่ะ
อืม แซ่บ
มาลอง อยู่ยโสก็มีอีกเจ้าหนึ่งอยู่ ร้านอึ่งเป๊าะเนี่ย ก็ ยังไม่ไงอืม
อืม
อ่า
ร้อนนะ
ซุปหางวัว ลวกจิ้ม
อืม
ปล่อยคมนะ อืมซุปหางวัว สุดยอดไหม นี่ ปล่อยขมพี่น้องเอ้ย นี่ลวกจิ้ม มามามากินน้ำกัน บำรุงดีแท้ หายากนะครับ มีซุปหางวัวนำ อึ่งเป๊าะหน้าออมสิน
ออมสิน
อยู่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร หน้าธนาคารออมสินเลยอู้แซ่บ เราชิมไก่ขมใช่ไหม
รสหวานแล้ววะ
หืม
หวานหยังวะ
อืม
หวานอัน นี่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 
นี่ไก่ขมไก่ขม อืม สุดมาก จากนั้น เย็นสบาย อืม เฮียใส่เสื้อขาวๆ อร่อยมาก ข้าวเหนียวนะนะ แซ่บ เอากันงานนอน ลวกปาก บำรุงดีแท้ ช้อนก่อน น้ำมะตูม แล้วก็ว่า มันจังได๋มันก็บ่พ้นแม่ดอกแล้วว่าก็แม่นอยู่แหล้วว่า มันสิไปพ้นจังไดเนาะ ว่ามันเด็กหน่อยเด็กหน่อยเลยสามสิบแล้ว ก็เลขสามล่ะ ก็หูจักเขาหูจักหมอ ถูกไปละ แบบนี้งามอย่างนั้น วัดกลางเขาบ่มีงานหยังจะบอกเดียว เอ๊ะดีเลย ชมเราอยู่เลย ดีด้วย
เป็นน้ำลายเนาะ
ซ้ำ อันนั้นไม่เห็นบอกที่เดียวไปอย่างกับไปจันทร์ แล้วสิบ่ได้กิน ให้ให้ทุเรียนนะ อร่อยไหม อ๋อ ลาบขมพุ่นเด้อเชฟหนุ่ย บำรุงดีแท้ มามามาพี่น้อง แซ่บแซ่บทุกเมนู ร้านอึ่งเป๊าะออมสิน มากำเขื่อนแก้ว ยโสธร การันตีได้นะครับร้านนี้ เขาทาของเพิ่นครับ
สองอาทิตย์ถือว่าไวเดะ
โอ้ก็ไว้แล้วเนาะผมก็จำการแล้วนะเราก็สองอาทิตย์แล้วว่า เกือบเดือนแล้วว่ามันเท่าไหร่ไปใส่เท่าไหร่ สองอาทิตย์เอ้าสองอาทิตย์
แต่ว่าถ้าเขาผัดไปก็ให้เขาผัดแหน่
บ่เหลือเขาก็อยากใส่คือกัน
โอ้ยเขามันมันซ่อมเร็วมันบ่ค่อยดีปานใดเด้อ รถ
เราก็เฮ็ดดีอยู่ดอกเราก็สิเบิ่งเบิ่งรถเฮาก่อนรถคันอื่นมันก็บ่ทันฟ้าว
อย่างอันนั้น
จังซี่นะ ว่า
ตอนนี้บ่ทันได้ดึงเครื่องออกถ้าดึงเครื่องออก
อืม
จั่งสิลองขับเบิ่งก่อน
อืม
ว่าเพลาขับน่ะมันสิคดบ่
อืม เอ้ยมันมันมัน หนีไปทั้งหุ่นเลยแหละทีเดียว
นั่นล่ะ
หนีไปทั้งทั้งคนขับนะ ทั้งคอนโซล
มันสะบัดเนาะ
อืม จำแบบมันจำ
คือมันขับล้อหน้าหั้นเพลาขับมันสิออกจากเครื่องค่อยหมุนล้อ
อืม
บัดนี้เครื่องมันเขว
อืม
เพลาตัวนี้มันสิ บิดบ่นะ
ที่พี่เดียวถามอ่ะ
อืม ต้องลองเบิ่ง
ดีแหละเราถามอ่ะบางทีผมก็ขึ้นบ่ออกเลย มันก็ ดีแหละมาซอยกันเบิ่งมัน ถามนั่นถามนี่กันนั่น
ฟังแล้วก็ว่าผมบ่ทันรู้
อืม
มันพอดึงออกก่อน
ว่าเขาสิฮู้ว่าหลักมันจังไดเนาะพวกโครงสร้างมันน่ะนะ โครงสร้างในในมันเป็นจังไดจังได ว่ากันไป เรื่องกี่แล้ว พอถึงแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยเนาะ ว่าหุ่นใดคือไอเดียวตะกี้
ขึ้นใดก็ดีเด้อ
ดีอยู่
ใหญ่กว้าง
มันบ่แม่นอันคนเฮาคนไทย ครับ
ศูนย์ห้าห้า
ก็ วันนี้คุณลุงต่ายพากินพาเที่ยวอาหารอีสานนะครับ คลิปสั้นๆนะครับนั่งกินนั่งเที่ยว นะครับมาจากทำธุรกิจ ส่วนตัวนิดหน่อยนะครับ ก็เลยมากินข้าวกับเชฟหนุ่ย กับยูทูบเบอร์บินเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันนะครับว่าลุงต่ายพากินพาเที่ยวที่ไหน นะครับพาทำกิจกรรมอะไรก็คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย